ให้พากันทำอะไรมีความสัตย์ความจริงต่อตนเอง อย่าทำแบบเลาะแหละเลาะแหละ ไม่เกิดประโยชน์อะไรตั้งแต่เกิดมาก็เลาะแหละมาแล้วเลาะแหละจนกระทั่งถึงวันตายไม่มีสาระประโยชน์อะไรแก่พวกเราเลยให้นี่ให้นำไปคิดไปอ่านบ้างนะการภาวนาเป็นของเลิศของเลอพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นในโลกก็เพราะการภาวนาพระธรรมที่ปรากฏขึ้นในพระทัยของพระพุทธเจ้าก็เพราะการภาวนาพระสงฆ์สาวกนั้นที่เกิดขึ้นในใจของพระสงฆ์ทั้งหลายที่ท่านอุตส่าห์พยายามนั้นก็เพราะภาวนาเท่านั้นไม่ใช่เพราะความขี้เกียจขี้คร้านความท้อแท้อ่อนแอทำอะไรเหลวแหลกแหวกแนวไม่มีความสัตย์ความจริงบังคับตนอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะพวกเรา